เวลาหัวรุ่งเป็นเวลาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้ก็คือเรื่องความจริงของชีวิตมนุษย์เรานั่นเองจะรู้เรื่องทุกข์เรื่องเหตุให้ทุกข์เกิดเรื่องความดับไม่เรื่องทุกข์เรื่องทางถึงความดับไม่เรื่องทุกข์ สมุทัยที่เกิดทุกข์เป็นที่ที่ต้องละให้ได้นิโรธคือความดับแห่งทุกข์เป็นที่ที่ต้องทำให้แจ่มแจ้งมรรคเป็นที่ที่ต้องทำให้เจริญตราบใดที่ยังมี ชีวิตอยู่ก็ต้องสนใจปฏิบัติพัฒนาให้จิตใจ ได้เจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆเพราะว่า มนุษย์เราเนี่ยที่สำคัญที่จิตใจนั่นเองเราเกิดมาก็มีอยู่สองส่วนส่วนหนึ่งคือร่างกายเนื้อหนังสองก็คือนามนามนี้ก็ได้แก่ เวทนาสัญญา สังขารและวิญญาณวิญญาณก็คือจิตนั่นเองในเขายังแยกจิตกับเจตสิกวิญญาณนี้เป็นพวกจิตเวทนาสัญญาสังขารหรือว่าเจตสิกมันเกิดดับพร้อมๆกับจิตจิตที่แรกของมนุษย์เราเป็นจิตที่ดีคือจิตประภัสสรเป็นจิตผ่องใสเป็นจิตเรืองแสงที่นี่สำคัญมากการที่จะเข้าใจเรื่องอริยสัจ เรื่องทุกข์ แต่ทุกข์เกิดความดับเรื่องทุกทางถึงความดับมันทุกข์ต้องอาศัยจิตประภัสสร จิตที่ไม่มีกิเลสแต่ว่าจิตประภัสสร ถ้ามันยังไม่เข้มแข็งอุปกิเลสมันก็ข้ามมาถ้ามาจิตเศร้าหมองอุปกิเลสก็คือพวกนิวรณ์ต่างๆเนี่ยอารมณ์รักกามฉันทะพยาบาทจิตไม่พอใจถีนมิทธะจิตเบื่ออุทธัจจะฟุ้งซ่านวิจิกิจฉา ลังเลสงสัยนิวรณ์ห้าเนี่ยเป็นอุปกิเลสในการฝึกจิตภาวนาเราฝึกจิตให้ไม่มีนิวรณ์จิตบริสุทธิ์ จิตตั้งมั่นจิตอ่อนโยนเมื่อจิตนี้มาก็มาพิจารณาเรียกว่าเจริญวิปัสสนาภาวนาเนี่ย โดยย่อมีสองอย่างสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนาสมถภาวนาอบรมจิตให้มีสมาธิดังกล่าวแล้วคือจิตบริสุทธิ์จิตตั้งมั่นจิตอ่อนโยนจิต ไม่มีนิวรณ์จิตที่ไม่มีนิวรณ์เป็นจิตที่ควรแก่การงานอันนี้เมื่อได้สมาธิมาก็มาดูขั้นที่สังขารสังขารนี่คือมันทุกอย่างพระนิพพานเท่านั้นที่ไม่ใช่สังขารนิพพานเนี่ยเป็นวิสังขารนอกนั้นเป็นสังขารทั้งหมดเป็นรูปเป็นนามเป็นเบญจขันธ์เป็นอายตนะภายในเช่นตาหูจมูกลิ้นกายใจเนะภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ธรรมารมณ์คือสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจทั้งหมดนั้นก็ได้เป็นสังขารถ้าเป็นสังขารมันก็ไม่เที่ยงจึงใดไม่เที่ยงจึงนั้นเป็นทุกข์ทุกข์เนี่ยมันมีหลายชนิดหนึ่งทุกขเวทนาคือทุกข์เจ็บปวดรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกไม่สบายทางร่างกาย และทางจิตใจกายิกทุกข์ ความทุกข์ทางร่างกายเจติ ตสิกทุกข์ ทุกข์ ทุกข์ทางด้านจิตใจ นี่ก็ความหมายหนึ่งคำว่าทุกข์คือทุกข์ก็เวทนาทุกขลักษณะถ้าเป็นสังขาร ไม่ว่าสังขารชนิดไหนสังขารที่ มีวิญญาณครองคืออุปาทินนกสังขารสังขารที่ไม่วิญญาณครอง อนุปาทินนกสังขาร เช่น ธรรมชาติที่สร้างขึ้นมาเป็นก้อนหินเป็นภูเขาเป็นต้นไม้ ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาอาคารสถานที่ทั้งหมดก็เป็นสังขารถ้าเป็นสังขารมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างชีวิตของเราที่เกิดมาตั้งต้นในครรภ์ของมารดาเจริญเติบโต8 เดือน9 เดือน10 เดือนคลอดออกมาร่างกายก็เปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนี่เป็นสังขารเท่านั้นเกิดมาแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตายธรรมชาติของสังขารเรียกว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทุกขเวทนาบ้างทุกขลักษณะบ้างไอ้ทุกข์ที่สำคัญคือทุกข์เพราะอุปาทานสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขะ โดยสรุปความทุกข์อยู่ที่ยึดถือเอาเบญจขันธ์คือชีวิตที่เรามีได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ว่าเป็นเราเป็นของเรานี่ทำให้จิตเป็นทุกข์ นั้นการที่จะทำให้ทุกข์หมดก็ต้องอบรมจิตให้มีสมาธิจิตบริสุทธิ์จิตตั้งมั่นจิตอ่อนโยนแล้วจะเดินวิปัสสนาเห็นแจ่มแจ้งในสังขารทั้งหลายทั้งปวง